สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะพบกันอีกแล้วกับช่อง KumtotoChannel นะคะสำหรับวันนี้ก็จะมีวิธีทำขนมไข่อร่อยๆนุ่มๆมาฝากทุกๆท่านค่ะ ค่ะก่อนอื่นก็ฝากช่องด้วยนะคะหากท่านไหนยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปค่ะ ส่วนผสมของขนมไข่ก็จะมีดังนี้นะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์น้ำตาลไอซิ่ง นมสดน้ำมันพืชผงฟู ผงแต่งกลิ่นวานิลาน้ำมะนาวแล้วก็เกลือป่นค่ะ วันนี้เราจะใช้ท็อปปิ้งเป็นอัลมอนด์นะคะแต่สำหรับท็อปปิ้งสู้ลูกเกดและก็แคนเบอรี่ไม่ได้นะคะสำหรับอัลมอนด์ค่ะ แล้วก็มีไข่ไก่ค่ะอันนี้เป็นเบอร์ 4นะคะใช้4ฟองค่ะ อันดับแรกเลยเราก็จะมาร่อนแป้งก่อนค่ะนำแป้งแล้วก็ผงฟู ผงแต่งกลิ่นวานิลาลงไปร่อนนะคะ เสร็จแล้วก็มาเตรียมตีไข่ขาวกันค่ะ จะใช้ตะกร้อมือหรือว่าใช้เครื่องตีก็ได้นะคะ พอไข่ขาวกำลังขึ้นฟูเราก็เติมน้ำมะนาวค่ะตามด้วยน้ำตาลไอซิ่งนะคะ เติมทีละน้อยค่ะ ตีให้เป็นเนื้อครีมเลยนะคะ พอเขาตั้งยอดแล้วเราก็จะมาเติมไข่แดงค่ะ เติมทีละฟองนะคะ ใช้ตะกร้อมือตีด้วยมือค่ะคนเบาๆนะคะ ถ้าคนแรงนี่เดี๋ยวไข่ขาวเขาจะยุบตัวค่ะ ตามด้วยนมสดค่ะ ตามด้วยเกลือป่นแล้วก็น้ำมันพืชค่ะ คนเบาๆเหมือนเดิมนะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากันได้ดีค่ะ ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วเราก็จะเติมแป้งทีละน้อยลงไปค่ะ แป้งที่เราร่อนไว้นะคะ คนเบาๆเหมือนเดิม สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรที่ฟูๆนุ่มๆนะคะ ขั้นตอนนี้สำคัญนะคะ ค่อยๆตะล่อมด้วยนะคะ อย่าลืมปาดแป้งที่ข้างชามด้วยนะคะ เพราะว่าเวลาตีเขาจะได้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก่อนที่เราจะนำลงไปใส่พิมพ์เราก็ไปวอร์มเตารอเลยค่ะ จะใช้พิมพ์แบบไหนก็ได้นะคะ ขนาดเล็กขนาดใหญ่ก็ตามใจชอบเราเลยค่ะ นำแป้งใส่ถุงบีบค่ะ หรือจะใช้ช้อนตักก็ได้นะคะ เวลาหยอดขนมก็หยอดเกือบๆเต็มพิมพ์เลยค่ะ เพราะว่าขนมเขาจะฟูขึ้นได้อีกนะคะ ถ้าเราต้องการล้นๆแตกๆก็หยอดให้เต็มพิมพ์เลยก็ได้ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาโรยหน้าท็อปปิ้งกันค่ะ วันนี้จะใช้อัลมอนด์นะคะ สำหรับขนมไข่เหมาะที่สุดก็จะเป็นลูกเกดและแคนเบอรี่ค่ะ เพราะว่าเขามีความเปรี้ยวก็จะดึงน้ำลายนะคะ เพราะว่าขนมไข่เขาก็จะมีความแห้งบางครั้งอาจติดคอนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำไปอบด้วยอุณหภูมิ 170 องศาไฟล่างบนเปิดพัดลมด้วยค่ะ ใช้เวลา 20 นาทีนะคะ อันนี้ก็ครบ 20 นาทีแล้ว สีสวยเหลืองน่าทานมากๆเลยค่ะ ฟูนุ่มแตกๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมดูค่ะ รสชาติเขาเป็นยังไงนะคะ เห็นไหมคะว่านุ่มมากๆเลยค่ะ สำหรับสูตรนี้ถ้าใครชอบน้ำตาลหรือว่าชอบความหวานก็สามารถเพิ่มได้นะคะ ก็แนะนำเปลี่ยนจากอัลมอนด์เป็นลูกเกดหรือแครนเบอรี่ค่ะ เขาจะได้เรียกน้ำลายเวลาเคี้ยวนะคะ อร่อยมากๆแล้วก็ข้างหน้าเขาก็มีความกรอบด้วยค่ะ ลองไปทำทานหรือทำขายกันดูนะคะทุกๆท่าน ค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้ by ช่อง KumtotoChannel ขอบคุณสำหรับการติดตาม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ